ตำแยแมว แมวชอบ อารมณ์ดีสุดๆ สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station วันนี้ขับรถเข้าไปในสวน ผ่านสวนมะพร้าว โอ้ ไปเจอต้นตำแยแมวค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย ทำความรู้จักกับตำแยแมวหน่อยดีกว่าค่ะ ต้นตำแยแมวเนี่ยนะคะ แมวเขาชอบมากๆเลยอ่ะ ชอบแทะรากมันก็สนใจอยากจะไปเจอ ปรากฏว่าอยู่ในสวนเยอะแยะมากเลย เป็นต้นไม้ที่เหมือนกับหญ้าขึ้นอยู่ตามที่ที่รกร้างว่างเปล่า อันนี้อยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ ริมถนนเลยอะ เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งตำแยแมวเนี่ยก็มีชื่อเรียกหลายอย่างเลยค่ะ ภาคเหนือก็จะเรียกว่าหาน หานแมว ภาคกลางเรียกตำแยตัวผู้ ตำแยป่า หญ้าแมวนะคะ หรือหญ้ายาแมว เออ ก็มีหลายชื่อทีเดียวนะคะ ลักษณะของเขาก็เป็นพันไม้อะ ล้มลุก เตี้ยๆ สูงไม่น่าจะเกิน สองฟุตละ หรือประมาณไม่เกิน หกสิบ เซนน่ะ แต่ที่เจอเนี่ยก็ประมาณสักนั่นแหละ อืม ประมาณ เอ่อ สิบสอง นิ้วขึ้นไป แต่ไม่ ไม่สูงมากนะ ก็ประมาณนี้ สิบสอง นิ้วถึง สิบห้า นิ้วนะคะ เอ่อ คล้ายๆหญ้านะ ใบก็จะกลมๆนะคะ สีเขียวกลมๆ แล้วก็ เอ่อ ใบอาจจะมีขอบ มีรอยหยักสักนิดหน่อยนะคะ เป็นไม้ที่แบบ สไตล์หญ้าเนี่ยเนื้ออ่อนๆนะคะ แล้วก็ออกใบเรียงสลับกัน ลักษณะใบก็เป็นรูปกลมปลายมนนะคะ แหลมเล็กขอบใบก็มีหยักนิดหน่อยค่ะ ตำแยแมวเนี่ยเขามีดอกนะ ดอกเขาก็จะเป็นสีเขียวออกอยู่ตามซอกใบค่ะ รอบอยู่รอบๆต้นเลย มองก็เหมือนกับใบเลยล่ะค่ะ ดอกตำแยแมวเนี่ยนะคะ ที่เห็นเนี่ยเลยแหละ ดอกเขาจะอยู่ตาม ลำต้นเนี่ยค่ะ ที่เห็นเขียวๆอยู่ตามลำต้นเนี่ยคือดอกของเขานะคะ มันจะเล็กๆอยู่ตรงลำต้นนะคะ ทีนี้ไอ้ตำแยแมวเนี่ย เขาชอบขึ้นอยู่ในที่ลักษณะชื้นๆแฉะๆหน่อยนะคะ ถ้าแห้งๆเนี่ยไม่ชอบนะ อย่างเงี้ย จะอยู่ใกล้ๆ ต้นมะพร้าวนะคะ ทาสแมวเนี่ยถ้าเจอถอนไปเลยค่ะ เอาไปให้แมวเขาชอบนะคะ ก็ถอนเอาไป แล้วก็เอาไปล้าง ถอนเนี่ยเอารากไปด้วยนะคะ เพราะเขาชอบตรงราก ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เอาไปให้แมวเขาเล่นค่ะ เขาจะชอบมากๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าแมวไอ้รากของตำแยแมวเนี่ยนะคะ พอแมวเขาเจอเนี่ยเขาก็จะชอบ ก็จะเข้าไปถูไปไถไปแทะไปดึงไปทึ้งอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะผลิตกลิ่นออกมานะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ แต่ว่ากลิ่นของมันเนี่ยจะทำให้แมวเนี่ยก็มีอารมณ์ดี เกิดอาการเคลิบเคลิ้มบรรเทาอาการเครียด แล้วก็มีอารมณ์ที่สดชื่น เรียกว่าฟินกันสุดๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็จะแทะอยู่ตรงรากนี่แหละ แต่ทีนี้ มันก็อย่างนี้นะคะ ไอตัวตำแยแมวเนี่ย มันจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที แต่อย่างไรก็ตามนะ ตามที่ได้ลองดูจากคลิปหลายๆคนเนี่ย รากของตำแยแมวเนี่ย ไอ้กลิ่นเนี่ยมันไม่ได้ work กับแมวทุกตัว แมวบางตัวเขาก็ไม่ได้ฟิน แต่เท่าที่เห็นนะ อย่างตัวเองที่บ้านก็มีแมวอยู่ สองตัวข้างบ้านมีอีกสองตัว สี่ตัวนี่ก็ชอบกลิ่นของตำแยแมวหมดนะคะ แต่ที่ดูคลิปมานะ บางทีเนี่ยเขาก็เฉยๆ บางตัวก็ไม่ได้ชอบนะคะ ทีนี้เนี่ยตำแยแมวเนี่ย ถ้าเรา ให้เขาเล่นบ่อยๆ ก็อาจจะไม่ดีนะคะ อาจจะให้เขาเล่นสักอาทิตย์หนึ่งสามครั้ง ไม่ควรให้เล่นทุกวันนะ เดี๋ยว อาจจะติดได้นะคะ ถึงมันจะไม่ใช่สารเสพติด ถ้าเล่นทุกวันทุกวันแมวก็จะเคยอะ เพราะฉะนั้นต้องให้เล่นอาทิตย์หนึ่งสักสามวันก็พอค่ะ แล้วก็ สำหรับครั้งแรกที่ให้เล่นเนี่ย ก็ให้แมวเล่น รากตำแยแมวเนี่ยก็ควรจะสังเกตด้วย เพราะบางตัวอาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าที่อ่านเจอมาเนี่ยมันจะไม่มีตัวไหนแพ้นะคะ ดูคลิปดูอะไรมา หรือรอให้แมวที่บ้านเล่นเขาไม่แพ้ก็จริง แต่ก็ อาจจะมีบางตัวที่เกิดอาการแพ้ได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคอยสังเกตเขาสัก หลังเขาเล่นสัก สิบ นาที สิบห้า นาทีดูนะคะ สำหรับใครที่ชอบเลี้ยงแมว นะ เป็นทาสแมวก็ลองหาตำแยแมวมาปลูกดู มันปลูกง่ายมาก มันชอบอยู่ที่ชื้นๆแฉะๆนะคะ ลองหามาปลูกค่ะ หรือถ้าเราไม่หามาปลูกนะคะ เราก็ลองมองหาต้นตำแยแมวตามที่รกร้างต่างๆ เอาอาจจะเป็นริมถนน หรือตามร่องสวนตาม เอ่อ ที่รกๆหน่อยอะ ที่มัน รกๆชื้นๆนะคะ ก็ต้องคอยระมัดระวังด้วยนะคะ เวลาหาต้นตำแยแมว ต้นก็เป็นเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็เห็นอยู่นะในแพลตฟอร์มที่ที่ขายของออนไลน์ มีต้นตำแยแมวขายด้วย แต่จริงๆแล้วมันเป็นพืชที่หาเจอได้ง่ายมากๆ แล้วก็ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะให้ความเพลิดเพลินกับท่านผู้ชมบ้างนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ เนี่ย วันเนี้ยวันที่เท่าไหร่นะ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะ อากาศหนาวๆ เย็นๆ ฝนปล่อยเล็กๆน้อยๆ ระวังรักษาสุขภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ